หยังเฮ็ดเตเวอยู่สู <laughs> เขาพากันไปหาเลาะเที่ยวงาน ตาพ้องยายกินก็เลี้ยวหลานอยู่ฝั่งโขงนี่แหละพี่น้อง แน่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 เห็นเด็กน้อยบ่ได้เด็กน้อยแล่นบ่ได้ นั่งอยู่ฝั่งโขงนี่ล่ะสองตายายพุ่น คนก็หลายหลายมื้อนี้เขาเจ้าเป็นงานเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังพู้นพู้นน่ะไฟหยังพ่อ ไฟอิหยังเหลี่ยมยาบๆนี่ ให้กินผ้าส้ม ฝั่งลาวฝั่งนี่เอาเพิ่นเฮ็ดหยังวะ ไฟหยังวะ คือปล่อยดีแท้ เออส้มพี่น้องส้ม บ่เคยเห็น เป็นงาน เขาเจ้าก็เลยปล่อยไฟ
มันมีค้างอยู่นี่ มีค้างไม่อยู่
พุ่นน่ะ
จันหมาไก่แน่นอน